I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไข่ขาวโนหนึ่งนะครับทุกคนนะรอบนี้เราย้ายมาในค่ายของเพชรดิตกันบ้างนะครับทุกคนกับเกม Zombie Carnival นะหรือว่าเกมมีกินสมองนั่นเองนะครับทุกคนนะก่อนเริ่มเกมเดี๋ยวเรามาดูกลุ่ม Lucky Time สักหน่อยนะครับทุกคนกลุ่ม Lucky Time นะครับก็เป็นกลุ่มที่สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์นำทางการเล่นให้กับสมาชิกในกลุ่มนั่นเองนะครับเป็นกลุ่มที่จะสร้างโอกาสนะครับเปอร์เซ็นต์การแตกให้กับทุกคนนั่นเองนะครับนะแต่มันก็ไม่ได้การันตีว่าจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนมันมีได้มีเสียนะทุกคนในนี้ก็ควรจำไว้ด้วยนะครับนะอย่าไปคาดหวังอะไรกับมันเยอะก็แล้วกันนะครับนะแต่ข้อดีของการมีกลุ่มนี้ก็คือเวลาเราจะเล่นเกมอะไรเราให้เรามาพูดคุยนะมาถามมาสอบถามในกลุ่มได้เลยนะครับว่าเกมไหนกำลังมาบ้างหรือว่าเกมไหนมีเทคนิคการเล่นอะไรในในแต่ละเกมนะก็สามารถมาพูดคุยกันได้ครับแลกเปลี่ยนข้อมูลการแลกเปลี่ยนเทคนิคกันนั่นเองนะครับทุกคนเข้ากลุ่มไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับทุกคนอ่ะเข้ากลุ่มนะทุกคนไปดูที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับผมปักหมุดไว้ให้แล้วมา มีกินสมองหรือว่าเราจะกินสมองหมีเออเนาะ <laughs> อ่ะโอเคครับทุกคนผมมีงบอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ เป็นเกมที่ซื้อฟรีได้นะทุกคนมาเดี๋ยวผมจะมาลองใช้เทคนิคเดียวกันกับที่ผมเคยเล่นเกมซูก้ารัตนะครับหรือว่าเกมจรวดนั่นเองก็คือสามคอมโบซื้อฟรีไปหนึ่งไม้นะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมจะมาลองดูนะครับทุกคนว่าว่า work ไหมนะครับกับเกมนี้นะครับทุกคนมาสาม combo นะทุกคนให้มันจ่ายสาม combo นะครับแล้วเราไปซื้อไม้หนึ่งเดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าเกมหมีมันจะรอดไหมนะครับนี่นี่ดูทรงน่าจะยากนะ <laughs> มันไม่เหมือนกับเกมจรวดไงมันมีตารางจ่ายเยอะนะครับเห็นไหมไม่ได้ว่ะทุกคนมันเป็นเกมที่ไม่ได้คอมโบไงมันจ่ายไม้ต่อไม้มันจ่ายหน้ารอบต่อรอบไงทุกคนถูกป่ะเออว่ะโอเคเกมที่ใช้ไม่ได้งั้นขอสักสิบหมุนแล้วกันขอสักสิบหมุนนะไม่รู้กี่หมุนเลยเมื่อกี้หมุนไปลืมซะแล้วกี่หมุนเลยไม่รู้เอ้ยมันไม่มันแบบมันไม่ได้หายเหมือนกับเกมเกมเกมจรวดไงทุกคนคือมันก็จ่ายกระดาษต่อกระดาษไง อ่ะโอเคหมดนะครับซื้อเลยแล้วกันมาโอ้โห scatter ไปอยู่ด้านหลังว่ะผิดหวังเลย scatter ไปอยู่ด้านหลังคือมันลุ้นอะไรไม่ได้ทุกคนมันต้องอยู่มาด้านหน้าอะ วายอุ้ยวายมาเพิ่มว่ะสวย scatter มาเพิ่มก็เอ้ยวายมาก็จะได้อุ้ยอู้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 เอาวะเฮ้ยสวยดิแบบนี้โอ้โหวายอย่างสวยโอ้โห scatter มาว่ามัน bug เลย <laughs> เฮ้ยทุกคนเฮ้ยทำไมไม่อยู่ตรงนี้ล่ะไปทำไมตรงนั้นโอเคแต่ไม่เป็นไรมันอยู่แถวสองสามได้อยู่ได้หมดได้หมดถ้าอยู่แถวสองสามได้หมดเลยจังหวะเนี้ยช็อตเนี้ยอือหือดูดูดูร้อยเจ็ดสิบสี่อือหือแต่ว่าวายมาเอ scatter มาเพิ่มก็จะดีนะ scatter มาครับแต่มันจะกลับมาอยู่แถวแรกไงเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะนี่และก็นี่อีกตัวหนึ่งคูณห้าไปแล้วเอาอะไรอีกล่ะมาดิอือหือคูณห้าไปแล้วว่ะสองร้อยขอ big win นิดสักรอบโอ้โหมาอีกแล้วมาอีกแล้ว scatter โอ้ยคูณหกไปแล้วครับคูณหกไปแล้วทุกคนอือแจ่มแมวแจ่มแมวเซนซีดอกนี้เซนซีดอกเดียวไม้เดียวเลยอ่ะโอ้โหอือหือบอกเลยเน้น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 ไม้เดียวจบอ่ะผมไม่ไปต่อเลยอะคำเดียวไม่ไปต่อโอ้โหโอ้โหดูดีดูดี scatter ยังมาอยู่ทุกคน เดี๋ยวนะแล้วทำไมมันมาอยู่ตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวนะ โอ้ยมันไม่มีอยู่แถวสองอ่ะทุกคน อุ้ยเฮ้ย scatter มัน bug เปล่าวะ ทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึง งง เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียดายวายไปอยู่ด้านหลังอ่ะ โอ้โห วายไปอยู่ด้านหลังอ่ะทุกคนสิบเจ็ดหมุน ทุกคนสิบเจ็ดหมุนสองพันแปดซื้อไปห้าไอซื้อไปสี่ร้อยแตกมาสองพันแปด ไปต่อทำเพื่อไม่ต้องแล้วบอกได้คำเดียวไม่ต้องไปต่อ นะครับ แต่ที่เสียดายคือ ตัวคูณ ตัวคูณเนี่ยคูณเจ็ดคูณสามคูณสามแต่มันมาอยู่ด้านหลัง นี่ฮะหาว่าอยู่ด้านหน้านะยัง สามสี่พันยังได้เลยทุกคน โอ้โหแต่ไม่เป็นไร ไม้เดียวไม้เดียวคือแบบโอ้โห สิบเจ็ดหมุน คูณเจ็ด มีสามตัวคูณเจ็ดสิบเจ็ดหมุนโอ้โหเลิกครับทุกคนอ่ะโอเคครับสั้นๆง่ายๆนะครับได้แล้วเลิกนะครับทุกคน ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub นะครับคนละขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่ง sub ให้ ผมเป็นกำลังใจกับผมทำคลิปนะครับทุกคนให้กับท่านผู้ชมได้ดูด้วยนะครับทุกคนนะ โอเคทุกคนนะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย